ครับสวัสดีครับ Viriya ครับ วันนี้ วันที่ 24 เดือน 2 57 ครับผม มีจุด32เข้ามาใหม่อีกทั้งหมด6ตัวครับผม เสร็จแล้ว 1 ตัวครับ อีก 5 ตัวจะเสร็จมืดๆเนี้ยครับ น่าจะเสร็จละ ใครสนใจก็สั่งจองกันเข้ามาได้เลยครับ ส่วนก่อนโอนเงินนะครับ เบอร์ Viriya จะขึ้นต้นด้วยเบอร์ 084567 เท่านั้นนะครับผม 084567 เท่านั้นนะครับ เนื่องจากตอนนี้มีเฟซปลอมระบาดมากนะครับ ก่อนโอนเงินกรุณา โทรมายืนยันนิดนึงว่าท่านคุยถูกคนนะครับผม ต่อมาเรามาดูกันที่ อีกเรื่องหนึ่งครับลืมบอกไป ตัวปลอมนะครับ ตัวปลอมหน้าเฟซเขาจะไม่มีอะไรเลยครับ แล้วก็เป็นเฟซที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่เพื่อมาโกงโดยเฉพาะ ส่วนหน้าเฟซผม จะมีเครดิตที่ลูกค้ามาให้เยอะแยะมากมายนะครับ ตัวจริงตัวปลอมดูได้ไม่ยากครับผมอ่าฮะต่อไปเรามาดูตัว จุด32กันนะครับ ระบบ ผมจะรีวิวให้ดูเหมือนเดิมครับ ระบบก็ไม่มีอะไรครับ เหมือนเดิมครับ Viriya การันตีชื่อนี้แน่นอนอยู่แล้วครับ ใครอยากได้ก็ สั่งจองกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่จะเป็นปลอกกระสุนที่ผมยิงแล้วนะครับ จะมาใส่ลองยิงระบบลอง test ระบบให้ดูว่าเป็นไงนะครับ เหมือนเดิมนะครับตอนแรกเราจะมาลองไอ้นี่กันก่อนนะครับซิงเกิลนะครับ คือง้างยิงทีละนัดนะครับ นี่นะครับ โม่หมุนปกตินัดที่1นี่นะครับ นัดที่2นัดที่3นัดที่4นัดที่5นะครับ ต่อไปก็จะเป็น double โอเคไหมครับ single double ระบบเนียนๆลื่นๆครับ Viriya การันตีเหมือนเดิมครับผมอย่าลืมนะครับตอนนี้ มีเข้ามาอีกทั้งหมด6ตัวนะครับ เสร็จแล้ว1ตัวอีก5ตัวกำลังจะตามมา น่าเสร็จราวๆมืดๆของวันนี้ครับแล้วก็ส่วนเรื่องราคานะครับ ราคากับเบอร์โทรส่วนที่เหลือ ก็ inbox เข้ามาสอบถามกันได้แล้วกันครับผม มีโปรก็เหมือนเดิมนะครับผมมีซองพกมีลูกอะไรแถมเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับผม โอเคนะครับผมจบครับ